สวัสดีค่ะ ชื่อเอ๋ค่ะ
จากร้าน
ร้าน พี่อ้อยค่ะ
ร้านพี่อ้อย ค่ะ วันนี้ทำอะไร
วันนี้จะทำอะไรอ่ะ เป็นผู้ช่วยอ่ะ <laughs> วันนี้มาเป็นผู้ช่วย
ไข่ปาล์มไข่ปาล์ม
ไข่ปาล์มค่ะ วันนี้เป็นผู้ช่วยมาทำไข่ปาล์ม
เคยเคยกินไหม
เคยกินไหมคะไข่ปลา
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย
ไม่เคย จะเคยวันนี้แหละวันนี้แหละจะเคยกิน
แล้วก็ แล้วแล้วเราจะทำอร่อยไหม
เราต้องมาช่วยกันทดลอง
แล้วจะทำอร่อยไหมคะเนี่ยต้องถามต้องถามคนที่ทำค่ะ หนูเป็นคนผู้ช่วยค่ะ ผู้ช่วยทำ
โอเค ตัวจริงอยู่นี่นะคะ
ตอนนี้กำลังเริ่มเริ่มหั่นแครอทค่ะ
เนี่ย อ่าเริ่มหั่น อ่า พี่จูมาใกล้ๆกล้องมาใกล้ๆเลยค่ะ
หั่นแครอทค่ะหั่นเป็นชิ้นๆตีไข่เลยตีไข่ใส่นี่เลยนะ
อ่าหั่นแครอท อ่า เรามีส่วนผสมมีไข่
ตีไข่เลยไข่มาตีอ่าตีไข่เลยตีใส่นี่อ่ะ
อ่า อันนั้นอันนั้นในในนั้นมีอะไรออร่าผักชี
อ่ารากผักชี
อ่า เราตีไข่ใส่ไหน
ตีไข่ใส่นี่เลยใส่ด้วยกันนี่เลยเออใส่เลยใส่เลยเอาไข่ใส่นี่เลยไข่
ใส่นี่เลยเหรออ่า มีไข่ อ่ารากผักชีเครื่องปรุงมีอะไรคะซอส
รากผักชีหอม มีซอสอย่างเดียวค่ะ
ซอสอย่างเดียวนะคะ
เพิ่มความเค็มนิดๆอืม
ทำเค็มนิดๆ เราจะใช้น้ำมันไหม
ไม่ใช้ค่ะไม่
ไม่ใช้
ใช่
เราเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
เอาแค่นี้
กินได้กินไหมเนาะเมื่อวานนี้เขาว่าเขาจะเอากระทง
เอาหมดเลย
จากใบตองกล้วยป่า เราได้เอามาไหมเมื่อวานเนี่ย อันนี้นี่ใช่กล้วยป่าป่ะ น่าจะใช่เนาะ เพราะใบเขาอ่า
ใช่ใช่ค่ะ
เอตะแกรงอันนี้ใช้ป่ะที่ใช้
กล้วยน้ำด้วยใช่
ใช่ค่ะตะแกรงเราอาจจะสู้ชีวิตนิดนึงนะคะ แต่เราก็ไม่ได้ มันไม่ได้เข้าถึงไอ้
อันนี้มันเป็นประสบการณ์
ของเราหรอก ฮะ
อันนี้ประสบการณ์
อันนั้นผ่านประสบการณ์มาเยอะแล้วสำหรับตะแกรงอันนี้
เราทำไว้ดู
อันนี้จะทำอะไรกันคะเนี่ย
อันนี้ทำไข่ป่ามค่ะ
ทำไข่ปลา เดี๋ยวเอามาย่างแล้วไข่จะหอมนะคะใช่
ไข่ป่าม ต้องช่วยกันนะคะ วันนี้ลูกค้าอยากทานต้องต้องลงมือทำเองนะคะ
ใช่ไหมคะ
แล้วก็ได้ทานไปเลยนะคะ ใครสนใจนะคะมาทำได้นะคะ วันนี้เราเดี๋ยวเราจะเตรียมวัสดุ อ่า วัตถุดิบต่างๆไว้นะคะ มาลองทำได้นะคะ แล้วพี่เราได้เอาช้อนมาเยอะไหม ค่ะ อ่า ตักแล้วต้องย่างเองนะคะ สุกไม่สุกยังไงนะคะ เดี๋ยวได้ชิมฝีมือตัวเองนะคะ วิธีการย่างของเรานะคะ อ่า ต้องรอ ท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ อยากทาน อยากทานนะคะ ไข่ป่ามเนี่ยเราเคยเคยได้ได้ยินชื่อ ส่วนมากก็เคยกินแต่ไข่เจียว ไข่ต้ม ไข่ตุ๋น อันนี้เรียกไข่ป่าม ทำไมเรียกไข่ป่ามอะพี่
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาเรียกมาอย่างเงี้ย พอไปย่างพี่ก็ไม่รู้นะไข่ป่ามันคงจะไปย่างมั้งมันคงจะไปย่างกันเลยเป็นไข่ป่า
ทำไมไม่เรียกไข่ย่างอ่ะ
เออเขาเรียกไข่ป่า
เออ เรียกไข่ป่ามไอ้ไข่และไอ้คำว่าป่ามนี่แปลว่าอะไร
หมดแล้วตีเลยนะ
คงแปลว่าย่างไหม
แปลว่าย่างไหมไม่ไอ้ย่าง
ใช่ปลาแล้วนะ
ดูดิไข่ปลาเป็นยังไงวะไข่ปลาเนี่ย
ไข่ไข่ป่ามมันไม่ไข่ป่า
ไข่ปลาปลา
ไข่ป่าม ไข่ป่าม อ่า ต้องช่วยกันย่างนะคะ เดี๋ยวจะได้กินฝีมือตัวเองนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะนักท่องเที่ยวท่านใดนะคะ
ใส่น้ำไปหน่อย
สนใจนะคะอยู่โอ้โหคนเยอะมาก
ใส่น้ำปรุงเลยค่ะ
ใส่น้ำให้มันนิ่มนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้แกะไว้เลยประมาณนี้
ก็มาลองทำได้นะคะ
ใส่น้ำด้วย
ใส่น้ำให้ให้เนื้อมันฟูนิด
อ๋อ ใส่น้ำให้เนื้อมันฟูนิด
เนื้อจะไม่แข็งเนื้อมันจะไม่แข็งค่ะพี่
ๆอ่า
ๆ ค่ะ
เหมือนไข่ตุ๋นนะคะคล้ายๆไข่ตุ๋น
พอย่างน่าจะหอมเนาะ
ปรุงรส
ค่ะ
ใช่จะหอมใบตอง
ใส่ปรุงรสด้วยปรุงรสด้วยซอสค่ะซอสหอย
ปรุงรสด้วย
ซอส
เอ้ยซอสเห็ดซอสเห็ดซอสอะแค่นี้
ซอสเห็ด
ขอดูหน่อยนะ ลองชิมความเค็ม
โอ้ได้หลายกระทงอันนี้เอาหมด เอากี่ฟองคะเนี่ย
เอาหมดเลย
เอาหมดเลย
ใช่
นะคะ
สิบ
อ่าฝาก
สิบฟอง
ฝากเสียงประชาสัมพันธ์นี้ไปถึงยังหน่วยการเงินนะคะแผนกการเงินนะคะเบะเบิกนะคะ
ซื้อมาเท่าไหร่ใช้หมดอะ
ชื่อว่า
ซื้อมา
ไม่ให้เหลือ ตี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 ลองชิมก็ได้ค่ะ ความเค็ม ไม่เค็ม
ไม่ เดี๋ยวมันสุกแล้วเราค่อยชิมก็ได้มั้ง
ไม่ไม่
อันนี้ใช้ประสบการณ์ล้วนๆในการชิม ในการปรุงนะคะง่ายมากนะคะแล้วก็น่าจะเป็นอาหารสุขภาพแน่นอนเพราะว่าเราไม่ได้ใช้น้ำมันเลยนะคะ
สุขภาพค่ะ
สุขภาพแล้วก็ เรานอกจากแครอทแล้วก็อะไรต้นหอมผักชี
หอมผักชีค่ะ
ค่ะ อ่าต้องช่วยกันย่างนะคะใครมามุงนะคะต้องได้ย่างทุกคนนะคะวันนี้ แล้วก็กลับไปชิมนะคะเราอาจจะตั้งเมนูใหม่ๆขึ้นมาก็ได้นะคะหรือไม่ก็เราอาจจะมีเมนูเพิ่มเติมนะคะเพื่ออ่าขอการขายในตลาดนะคะไข่นี่ก็เป็นไข่ที่
ไข่อารมณ์ดี
ไข่อารมณ์ดีนะคะเลี้ยงโดยพี่น้องเราเองนะคะมาจากเดินทางมาไกลมากไข่นี่พี่ มาจากแม่เปิดแม่บงโน่นรสชาติหวานเจี๊ยบเขาบอก
ตลาดเราเอง
ทำไมทำไมถึงเรียกไข่อารมณ์ดีอะคะ
ไข่อารมณ์ดี
ไข่ปล่อยค่ะ เลี้ยงปล่อย
อ่าไม่ได้เลี้ยงขังไม่ได้เลี้ยงบังคับนะคะ
ไข่เลี้ยงปล่อยเลยเป็นไข่อารมณ์ดีค่ะ
ได้ไหมพี่
ก็ได้อยู่ไม่ใส่ไม่ใส่น้ำมัน
ก็ได้
อยากจะใส่เลย
ใส่ทำไมเนี่ยน้ำมันเนี่ย เพื่อสุขภาพค่ะเพื่อสุขภาพ
ร่วมด้วยกันนะคะจะได้
เอา
นะ
จะได้ลองชิม
ก็
เพื่อสุขภาพ
ด้วยกัน
ก็แค่ถามดูเผื่อมันได้
อ๋อ ได้ได้มันได้ทั้งนั้นแหละแต่
ถ้าถ้ามันเราใส่เยอะไปเปล่าหรือ
ไฟมันแรงไปไหมเอ๋ แรงไฟไฟมัน
ต้องใช้ไฟ
ไฟ
แรงไป
แรงเหรอ
แรง
ไฟอ่อนๆ
ต้องใช้ไฟอ่อนไหม
ไฟอ่อนไฟอ่อน
อ่าตอนนี้
อันนี้มันแรงแล้วนะคะ
เอาอะไรมาอ่อนก่อน
ไข่ป่ามของเราเป็นผู้ประสบภัยอยู่นะคะ
ยกไม่ได้แล้วถ้ายกก็คว่ำเลย
เอา เอาแป๊บนึง
เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันกำลังนั่นอยู่ขาดมัน
ไม่งั้นก็ อ่า
แม่ลองชิมเลย
ว่าเห็นแล้วเอ๊ะวิธีการมันยุ่งยากหรือไม่ยังไงนะคะก็
ไปกินกับแม่จีเนาะ แม่จีกินส้มตำรอ
วันเสาร์หน้านะคะก็มาร่วมแต่ชาหัวปลีนะคะเรายังไม่รู้ว่าวิธีการทำยังไงนะคะมีสรรพคุณทางด้านไหนนะคะสำหรับ
แม่มา
เนี่ยกำลังอร่อยเยิ้มๆเนี่ย
อ่าชา อ่าชาจาก
กว่านี้สุกแล้ว
เออเอาเนี่ยไปนั่นแล้วสุกแล้วสุกแล้วออกไปนั่นเลย
ดอกหัวปลีนะคะ เคยแต่หมกหัวปลีนะคะยังไม่เคยทำชานะคะ
สุกแล้วค่ะ
อ่า ติดตามได้นะคะท่านใดที่ไม่ได้มานะคะถ้าบังเอิญผ่านมาเจอเรานะคะ
ใช้ได้ไหมคะ อร่อย
อ่าเข้าไปใน Facebook นะคะของตลาดซาวไฮ่นะคะก็สามารถตัดมาให้ดูเป็นช่วงๆไปนะคะลงในคลิปเรียวด้วยนะคะในช่อง TikTok ด้วยนะคะยังไงก็
มาแม่ชีตรงนี้นะ
ถ้าเจอเราก็อย่าลืมให้กำลังใจเราด้วยนะกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะก็จะขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะ
นี่ จะเดินมาที่แม่ชีนี่นะ
ชื่อเพจ
เราเราอ๋อเพจตลาดซาวไฮ่ค่ะ
กวนไข่กวนไข่
ค่ะตลาดซาวไฮ่นะคะชื่อเดียวกับตลาดนี่แหละค่ะอ่า search เข้าไปดูได้เลยนะคะอย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะคะ
มากเลยนะทุกคนเนี่ยมานะ
แล้วยกไปกิน
แล้วก็
มานะตลาดเตา
โต๊ะอัน
เราก็จะมีกิจกรรมนะคะดีๆแบบนี้นะคะมาให้กับ
ให้ เล็กค่ะ
ขอบคุณนะคะมาร่วมกิจกรรมค่ะ
ทุกท่านได้ชมนะคะขอบคุณค่ะที่ได้ร่วมสนุกกับเรานะคะ
ค่ะหยิบเลยค่ะ
หยิบได้เลยค่ะเอาไปอีกก็ได้ค่ะวันนี้เราทำให้ทุกคนได้ทานอยู่แล้วนะคะ อ่าเอาเอาเอาไปได้อีกค่ะ ท่านใดนะคะที่ทานข้าวอยู่นะคะ อยากนะคะ อยากชิมนะคะ ไข่ป่ามของเรานะคะ เป็นอ่าไข่ไก่อารมณ์ดีนะคะ เข้ามาได้นะคะ มาย่างมาย่างได้ด้วยตัวเองก็ได้นะคะอ่าเอาไป ลองทานดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ
ควันออกหุยหุยเลยเนี่ยอร่อยมากเข้าใจ
อ่ะอร่อยมาก
confirm เลย อร่อยมาก
อร่อย
ของเปล่า
อร่อยอย่าบอกใคร
เฮ้ยห้ามใครนะร้อนอ่ะ
อืมอร่อยเลยมาชิมไข่ก่อนจ้ะ
ไหนนะครับ
เนี่ยค่ะ พี่หยิบได้เลยค่ะ
อ๋อ ขอบคุณครับ ลองหน่อยนะ
โอ้อร่อยมากเลย
ได้เลย confirm แล้วว่าอร่อยมาก
อร่อยหอมอร่อยมากค่ะ
นี่ ไข่ทอดใช่ไหมเนี่ย
มาชิมได้ค่ะ ไม่ใช่ไข่ทอดค่ะ
อ่า
ไข่ตุ๋น
มันเหมือนไข่
ไข่ป่า
ไข่สดไข่ตุ๋นไข่ตุ๋น
ตุ๋นอะแต่หอมใบตอง สำหรับวันนี้นะคะ ทุกท่านนะคะที่ได้ดูเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราด้วยนะคะ เราต้องการยอดไลค์อยู่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อน บ๊ายบาย
สวัสดี
สวัสดีค่ะ เราต้องทำให้หมดไหมอะ
ทำหมดเลย
ทำหมดเลย